สวัสดีจ้ามาแต่มาลุ้นน้อยวันที่ยี่สิบเจ็ดกันพี่น้องหมานบ่เนาะจ้ะตรวจของวันที่ยี่สิบหกก่อนเนาะจากกาชาดมันออกสามสองแปดกับห้าเก้าของแม่มิลาสองแปดตรงนี้พี่น้องงามเนาะนี่เนาะสามสองแปดว่าสั่นสองแปดเขา ปกติ แปดสองไปเขาอยู่กาชาดเพิ่นนะจ้ะเด้อ แปดสองไปเขาอยู่กาชาดเพิ่นหาเก้าบ่เขาเนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตแปดสามสองสี่เจ็ดสามสอง บ่มีนะจ๊ะเนาะสามกับสองอยู่หลักเดียวกันตัวเก้าคือเก้าละจุดนี้จุดนี้เห็นบ่ ไปเขาอยู่เอ่อเฉพาะจิตเพิ่นเนาะแต่ว่าของแม่มิลาบ่เข้า เข้าเข้าที่ สองแปดตรงนี้เนาะจ๊ะเนาะ สี่เกตว่าสั่นของแม่มิลาเป็นเจ็ดสี่ตรงนี้เขาได้กินขนมเต็มๆเนาะจ๊ะเนาะเป็นเจ็ดสี่เป็นตัวกลับว่าสั่น ตรงนี้พิเศษหนึ่งหนึ่งเก้ากับสี่เก้าสี่เก้าตรงนี้ขอขึ้นปกนะจ๊ะเด้อ เว้าถูกมือแล้วเนาะจ้ะเนาะบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เอาตัวชนหลายจัดมาไว้แบบนี้ให้พี่น้อง เข้าเอ่อสี่เก้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าตรงนี้ หนึ่งเก้าบ่มีหนึ่งกับเก้าอยู่ลักเดียวกัน มื่อนี้ก็สายแล้วพี่น้อง ไม่ <laughs> เป็นไรยากเนาะจ้ะเนาะปกติหกหกสี่ สี่เจ็ดสั่นหกสี่มาดีดีกับหกแปดสี่เจ็ดก็ไม่มาลาเป็นเจ็ดสี่คือเก้าเป็นตัวกลับละจัดตรงนี้เนาะ วิ่งรูดอยู่ที่สี่นี่ ตัววิ่งรูดจัดไว้แบบนี้ มาเขาอยู่ปกติแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ ได้กินขนมเต็มเต็มละจ้ะ ดีใจน้ำพี่น้องทั้งกรุงเทพอีกแล้วบัดนี้มือนี่ ของวีพีศูนย์หกแปดกับศูนย์เก้าศูนย์เก้าเต็มเต็มได้กินขนมเต็มเต็มเนาะแม่เวลาจัดหมุนเอเอาแต่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งไว้ศูนย์เก้าอยู่ในสี่ตัวหนา ตัวเด่นของแม่เวลาอยู่แล้วสี่ตัวหนาเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์หกแปดว่าสั่น หกแปดศูนย์หกแปดพี่น้อง มาเห็ดยังพี่น้องทั้งกรุงเทพเด้อหมานถูกมือสามตัวตรงๆแม่ว่าสั้น อันถักมาทางไลน์เนาะดีใจน้ำทุกมือทุกมือนี่เราก็ที่เห็นชนแบบนี้แล้วก็ที่ตัดทิ้งตัวหนึ่งแล้วก็ที่ม้วนได้นี่ละนี่ นี่เริ่มมาแต่น้อยนี่สั่นน้อยพิเศษปกติจัดหนักอยู่น้อย วี ไอ พี ได้เต็มเต็ม ตรงตรงๆพร้อม ดีใจน้ำเด้อจัดเด้อ ดีใจน้ำพี่น้องทั้งกรุงเทพเข้าวิ่งรูที่แปดเข้าวิ่งรูที่สี่ตรงนี้นะจ๊ะนะ ติดแปดที่สี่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 สี่แปดสี่มาหลายคักพี่น้องนี่ ศูนย์หลักสิบว่าสั่น ศูนย์หลักสิบกับมาศูนย์เก่าเนาะแต่เนาะเข้ามาศูนย์เก่าตรงนี้เอา เบาหลายมันเง่าคลิปนั่นเง่านั่นแล้วเนาะแต่เนาะฟังนั่นแล้ว เอามาลุ้นต่อของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันจ้า กะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดออกมาสิเป็นประมาณนี้ล่ะอยากไปกาชาดกับไปกาชาดเด้อจ้ะเด้ออยากไปซีน้อยกับไปซีน้อย หลักสิบหลักหน่วยมักแห้งเนี่ยมื้อนี้ละมักแห้งก็สิเอาไว้แบบนี้ตัวใดมักแห้ง หลักสิบได้ศูนย์ได้หนึ่งได้หกหลักหน่วยได้สี่ได้สามได้เจ็ดแม่มลาจับคู่ให้ เบิ่งสิมาบ่คู่นี่ ศูนย์สี่ศูนย์สาม หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดตัวชอบ แต่ว่าหลักสิบก็คือจุดนี้แหละพี่น้อง ถ้าจัดไปก็ได้เก้าคู่ได้จะเด้อเอาวิ่งรูดจะวิ่งรูดจะลืม วิ่งรูดอยู่ที่ ศูนย์ที่หนึ่งที่สามที่สี่สี่ตัวหน้าวิ่งรูดได้บางที่ออกแบบนี้แบบนี้เอาตัวชดหลายจัดไว้ข้างหน้าให้พี่น้องแม่มลาจัดเลขศูนย์กับเลขสี่วิ่งรูดได้ได้จะเด้อ เอาแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยตอนน้อยของวันที่ยี่สิบหกกระตรงน้อยได้จะได้อยู่พิเศษนี่แหละถ้าจำบ่ผิดเนาะจะเนาะอยู่จุดนี้แหละเขาจะเป็นตรงน้อย หลักสิบหลักหน่วยของปกติอยากไป สีน้อยหรือกาชาดน้ำก็ได้เด้อจะเด้อ ไปเข้าอยู่ตัวถีบได้มองนี่มองปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี่แหละ ปกตินี่เฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี ปกติได้ศูนย์ได้สี่ได้หนึ่งพะนะ ศูนย์ ได้สี่ได้หนึ่ง นี่เลขแม่ไม่ลาดจุดถูกว่าจะเอาลงหวยรัฐบาลก็ตัวนี้ละพี่น้อง ถ้ามือใดบ่ได้ลงก็จำเอามองนี่ล่ะ <laughs> จัดหนักจัดเต็มคือจุดนี้ของรัฐบาลหมายถึงเนาะพี่น้องเนาะเอาแม่ไม่ลาซื้ออันนี้บ่เป็นหลักหน่วยได้หกได้เจ็ดได้แปดจ้ะ ได้หก ได้เจ็ดได้แปดเป็นหลักหน่วยจุดนี้งามได้บัดนี้มีศูนย์มีหนึ่งมีหกนี่งามโลดเลขนี่ มีเจ็ดนี่งาม เอาจ้ะ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตำบลนะจ๊ะเด้อจุดนี้หลักสิบชนได้ศูนย์ได้หนึ่งว่าสั่น หลักสิบชนได้ศูนย์ได้หนึ่ง หลักหน่วยได้สองสามสี่ สองสามสี่เป็นหลักหน่วยจับคู่ได้หกคู่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ ประมาณนี้เอาพี่น้อง หาตัวเบิ้ลซ้อยกันมาเนี่ย หนึ่งหนึ่งจากเฉพาะกิจ หนึ่งหนึ่งจากเฉพาะกิจสี่สี่จาก พิเศษ สี่สี่จากพิเศษแล้วก็ บ่มีเนาะ ตาดีแนมแล้วจะเด้อแถมศูนย์ศูนย์จ้ะแถมศูนย์ศูนย์ตัวชอบชอบส่วนตัวคือศูนย์จ้ะ อ๋อ หลักสิบชนอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้จัดไว้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเข่าซื้อบ่เป็นนะพี่น้องเด้อแม่มิลาซื้อบ่เป็นพี่น้องก็ชมเบิงว่ามักตัวใดค่อยจัดเอาจ้ะแม่มิลาก็บ่รู้คือกันอันนี้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะเด้อลุ้นเบิงเนาะจ้ะเนาะ เอาเข่าทุกวันปังทุกมืออยู่แล้วจุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้กับจุดนี้แค่นั้นประมาณนี้จ้าเฮงบ่ปังรวยเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า